ของกลับอยู่ ของที่เคลียร์เรียบร้อยแล้วกลับมาบ้านพี่ก็เคลียร์ พี่ก็รื้อของออกมาเก็บทุกอย่าง
อะไร
เดี๋ยวทิ้งไว้นานๆก็ปิดฝาไม่ได้
อายนะฮะอายเราบอกจะไปลง YouTube อาย
อะไร อย่าลง
อายอะไรจ๊ะ
ห้ามลงนะห้ามลง
กลัวอะไรกลัวคนมาว่าเหรอ กลัวนะครับตอนนี้แบบ นอยไปแล้ว ตอนนี้เรามาเบรกทานกาแฟกันนะครับก็มีผมมีกระจังแล้วก็มีคุณแม่ นานานะครับ แม่น่ารักเชียว ก็เดี๋ยวจะไปไหว้ศาลเจ้าพ่ออยู่แล้วด้วยนะคุณแม่
เสียงเข้าป่ะ
เข้าอ่ะแม่ เต็มเต็มเลยฮะ เต็มเต็มแล้วคุณแม่ คุณแม่มาอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือนะฮะ แก้ปีชงมีคนชง2 คน ตอนนี้มา
ชงเลยชงกาแฟใช่ไหมไหนเข้ม
ชงเองกินเอง <laughs>
เอาไม่ใช่นะ